ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้ช่วงแลงๆครับก็มีโอกาสมีเวลานะครับขึ้นมาสวนอีกที่หนึ่งนะครับอ่าหลังจากที่ห่างหายไปสักระยะหนึ่งนะครับก็เนื่องจากว่า อ่าเวลาบ่ค่อยเอื้ออำนวยปานใดนะครับซึ่งประกอบกับมีฝนครับช่วงนี้ นะครับมีฝนแทบทุกมื้อครับนครพนมนะครับนี่ก็ได้ยินว่าอีกมื้อสองมื้อนะครับวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ก็สิมีพายุลูกใหม่นะครับพายุดีเปรสชันนะครับ ก็สิเข้ามาทาง อ่าภาคอีสานตอนบนครับนครพนมบึงกาฬนะครับก็สิรับเป็นด่านแรกนะครับ ของพายุลูกใหม่นะครับ อ่าก็สิมีฝนตกหนักลงมาอีกนะครับ อ่าถามว่าดีบ่นะครับได้รับน้ำหลายๆอ่าต้นเงาะเฮาก็ อ่าถ้าเป็นคนก็ยิ้มได้พุ่นล่ะครับ <laughs> อ่าช่วงนี้ก็ได้รับน้ำแทบทุกมื้อครับนี่ เบิ่งถอดยอดไปเรื่อยๆครับนี่ ถอดยอดไปเรื่อยๆครับ อ่าแตกยอดใหม่ไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ ต้นเงาะได้รับน้ำเรื่อยๆครับช่วงนี้บ่ขาดน้ำเลยล่ะนะครับ อ่าน้ำโซลาร์เซลล์ผมบ่ได้เปิดใส่เลยครับ นี่อาศัยน้ำฝนตลอดนะครับ กะหลังจากนี้นะครับ หลังจาก อ่าพายุนะครับ ผ่านไป อ่าก็สิประมาณ ปลายปลายเดือนกันยาครับผมว่าจะมาใส่ปุ๋ยอีกรอบนึงนะครับ ปุ๋ยที่จะใส่ก็คือเป็นปุ๋ยสูตรเสมอครับผมว่าที่ใส่สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ นี่บำรุง อ่าต้นบำรุงใบนะครับ อ่า ช่วงนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาฉีดปุ๋ยทางใบไปนำอยู่นะครับ อ่าบางที่ก็เจ็ดมื้อแน่บางที่ก็สิบมื้อแน่นะครับแล้วแต่เวลาจะเอื้ออำนวยครับ อ่าเป็นปุ๋ยดินทองครับผมมาฉีด อ่าประจำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้นเงาะเฮา อ่า ก็แตกยอดขึ้นไปเรื่อยๆครับก็เลย อ่ามาฉีดเสริมไปนำนะครับ อ่า ฉีดเสริมกันไปนำ นะครับ นี่ก็ถอดยอดไปเรื่อยๆแล้วครับ อ่าต้นไม้ตราบใดที่ยังได้รับน้ำฝนอยู่ตลอดนะครับ อ่าเขาก็สิแตกไปเรื่อยๆนะครับจนกว่า จะถึงฤดูกาลที่เขาจะออกดอกนะครับ อ่าก็ประมาณเดือนธันวามกรากุมภาพู้นล่ะนะครับ นี่ ช่วงนี้เราก็ดูแล ไปเรื่อยๆครับ สวนผม ถ้าน้ำมาแห้งนะครับจะท่วมบริเวณทางนั้นครับเพราะว่ามันติดติดทุ่งนาครับ อ่าทางนั้นจะได้รับน้ำหลายนะครับ อ่ามันก็จะไหลไป อ่าโฮมบริเวณแถวนั้นล่ะ <laughs> ถ้าถ้าน้ำมาหลายครับแต่ถ้าน้ำมาหน่อยก็คือบ่บ่ท่วมนะครับ <coughs> นี่ ก็ต้นไม้เราก็กำลังงามนะครับช่วงนี้ นี่ครับ อ่าอย่างที่บอกครับก็คือ อ่าปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็คือหมายถึงว่าประมาณ อ่าสัก อ่าต้นต้นเดือนนะครับ อ่าต้นต้นเดือนหรือปลายเดือนกันยานะครับเดี๋ยวผมจะมาใส่ใส่ปุ๋ยอีกที่หนึ่งนะครับ อ่าปุ๋ยสูตรเสมอครับ นี่ใส่รอบบริเวณโคนต้นครับ ต้นเงาะผมอยู่ในสวนนะครับได้ห้าปีแล้วตอนนี้ ได้ห้าปี อ่าอัตราการใส่ผมก็สิใส่ประมาณ อ่า กิกิโลครึ่งครับประมาณกิโลครึ่งถึงสองกิโลนี่ครับต่อต้นนะครับ อ่าหนึ่งหนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลนะครับต่อต้น อ่าประมาณนี้ครับโรยไกลๆครับนะการใส่ปุ๋ยเขาก็คือโรยไกลๆ อ่าโรยรอบบริเวณโคนต้นเลยนะครับ อ่าถ้าขุดเป็นเป็นร่องได้แห้งดีครับ อ่าถ้ามีเวลาขุดขุดรอบบริเวณโคนต้นนะครับ ขุดเป็นร่องนะครับแล้วก็เอาเอาดินเอาเอาปุ๋ยโรยครับ อ่าเอาปุ๋ยโรย แล้วก็กลบดินนะครับอ่าก็จะได้ซึมซับเร็วนะครับ อ่าฝนตกลงมาชะล้าง อ่าปุ๋ยก็จะได้ซึมซับเร็ว นะครับ แต่ว่าผมบ่มีเวลาผมก็สิ เอาโรยรอบโคนต้นเลยครับ <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ อ่ะนี่ครับคือได้รับน้ำฝนตลอดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ อ่ะถอดยอดไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ อ่ะงามเลยครับกำลังงาม นี่ อ่ะนี่ครับนี่ สีที่ เขา เขาแก่แล้วนะครับก็จะเป็นสีเขียวแก่นะครับ อ่าซุ่มใดที่แท่งยอดไปเรื่อยๆนะครับแท่งยอดไปเรื่อยๆก็ก็จะเป็นสีแบบนี้ครับนี่ อ่าสีก็สิเริ่มแก่ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่เห็นบ่ครับที่เขาจง ยอดไว้ อ่าแค่สามกิ่งแค่นั้นนะครับ อ่า งานนี้จงไว้แค่สามกิ่งนะครับนี่ ก็เลี้ยงเอาแค่สามกิ่งนี่ครับให้เขาเจริญเติบโตไปนะครับ นี่ก็กำลังงามครับ อ่ะมีต้นงามต้นบ่งามเหรอครับ อ่ะนี่ครับ อ่ะอีกอย่างหนึ่งครับก็คือ อ่าผมขึ้นมาฉีด อ่ายาไล่แมลงน้ำนะครับ ผมใส่คาร์บาริวแปดห้าครับอ่าเป็นยาไล่แมลงหรือจะใส่ อ่ายี่ห้ออื่นก็ได้ครับ ก็คือช่วงนี้ต้นเงาะเฮากำลัง อ่าแตกยอดแตกอ่าแตกยอดแตกใบนะครับเราก็ต้องอ่าไล่มดไล่แมงน้ำนะครับ อ่าถ้า อ่า พื้นดินนะครับหญ้าเกิดขึ้นหลายก็พยายามกำจัดนำนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าหญ้ารกหลายก็คือเดี๋ยวล่อมดล่อแมลงนะครับ มาขึ้นต้นไม้เฮานำนะครับ ก็ต้องกำจัดไปนำ ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับผมก็ขึ้นมาฉีด ช่วงค่ำนะครับห้าโมงหกโมงนะครับ อ่าประมาณนี้เวลานี้ก็คือเฮาฉีดไว้แล้วก็ พอตกค่ำมานี่พวกมดแมงมันมักจะขึ้น อ่ามาหากินตอนกลางคืนครับ อ่า นี่ครับ อ่ะเป็นคลิปสั้นๆครับขึ้นมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับอัปเดต สวนเงาะให้เบิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ